นี่มันหน้ากากจอมโจรดอกไม้ขาวนี่
ฉันเจอมันบริเวณนี้
จุดนี้เป็นจุดที่เสืออาคมสองตัวสู้กัน หรือว่า
ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย
ฉันอยากเจอหนูมาก อยากเจอหนูมากๆ
คุณนงนาถ อยากเจอหนูเรื่องอะไรเหรอคะ
คือ ฉันอยากจะบอกหนูว่า
ว่าอะไรคะ
ฉัน
ละครจอมโจรดอกไม้ขาวดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
แม้ต้องล้มอีกสักกี่ที